สวัสดีครับพบกับผมในเกม Red Carpet Rampage นะครับ ซึ่งเป็นเกมล้อเลียน นักแสดงชายชื่อดังอย่าง Leo DiCaprio นะฮะ ซึ่งเป็นนักแสดงที่ผมรู้จัก ตอนที่ดูเอ่อ Inception ฮะเออใช่ โอ้ผมดูแล้วสนุกมากเลย ใครยังไม่ดูควรดูมากฮะ สนุกมากครับหนังเรื่องนี้ แล้วก็เอ่อ ในส่วนของเกมนี้ล้อเลียน ตรงที่ Leo DiCaprio นะฮะ ยังไม่เคยได้รางวัล osgar เลยสักครั้งนะฮะ ซึ่งเขาควรได้แต่เขาก็ยังไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรา ไปชมคลิปชมคลิปทุย ชมการเล่นของผมเลยดีกว่าครับผม อ่าไปเลย ไปเริ่มกันเลย Hi สวัสดีผม ลีโอและ ผมต้องการเอาไม่ทันแฮะ โอเค ครับกด จี เอช เพื่อวิ่งฮะ อ๋อ แบบนี้อะ ต้องตามอะต้องตามเอา spacebar ฮะเพื่อโดด แล้วก็วิ่ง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 ไปแล้วก็โอ้โหมีอือหืออือหือตัวบอสฮะวิ่งฮะ อือหืออือหือวิ่ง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 เมื่อไหร่จะถึง โอเค โบนัสเกม อะไรเนี่ย Get in the car get in the car get in the car กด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 โอเค ผ่าน อ่า speed race เพิ่มความเร็วฮะ แล้วก็อ้าวสตีฟจ็อบเฮ้ย สตีฟจ็อบมาไงเนี่ย มึงแสดงหนังด้วยเหรอสตีฟจ็อบเฮ้ย อือหืออือหือต้องวิ่งแข่งสตีฟจ็อบใช่ไหมวิ่ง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  ใช่หรือเปล่าสตีฟจ็อบใช่หรือเปล่าแต่หน้าเหมือนผมก็พูดไปงั้นแหละโอเค นะโบนัสเกม ทำหน้า <laughs> โอ้โหทำหน้าอะไรแล้วนั่น โอ้โห ผ่านอยู่แฮะ โอเคฮะ ออกไปก็วิ่งฮะวิ่งต่อฮะวิ่ง โอ้โหปาปาละสิ มึงมาทำไม มึงมาทำไม เฮียโอ้โห โดด โดด โอเค โอเค โอ้โห เก็บไม่ทันนะ เรามีน้ำแข็งมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 โดด โอ้โห โดดเต็มหัว เต็มหัว นี่แน่ นี่แน่ แล้วก็โดด โอ้ เกือบถึงแล้วเนี่ย โอเค โอ้โห โบนัสเกมฮะ Find the back ใครวะ คนไหน คนไหนวะ คนนี้เหรอ ไม่ใช่ กดมั่วไปงั้นแหละครับ โอเค speed race ต่อ แข่งกับสตีฟจ็อบอีกแล้ว มึงแสดงหนังอะไรกูอยากรู้ เลดี้กาก้า เฮ้ย มาทำไมเนี่ย เลดี้กาก้า มึงมาทำไม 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 มึงแสดงหนังอะไรแสดงหนัง โอ้โห แล้วมึงชนกู ชนกูพ่องอะโอ้ยเฮีย โอ้ยชนะอยู่ เกือบ โอเค โบนัสเกมฮะ พิมพ์อะไรเนี่ย พิมพ์อะไร อือหืออือหือกดกดกด ไม่ทันแฮะ โอเค เดี๋ยวพร้อม ไปต่อฮะ อ้าว กดผิด <laughs> ไปกดใส่ตัว F โอ้ โอ้ เกือบไป เกือบ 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 มึงมาทำไมเยอะ ไอ้ปาปาละสิ เฮ้ย โอ้โห ไม่ขวางกูชิบหาย ขอให้ในคำหยาบว่าแต่ขอพูดสักคลิปเถอะ วิ่งฮะ วิ่ง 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 วิ่งฮะ วิ่ง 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 โอ้โห เยอะเยอะเกินไปละเยอะเกินไป เจ้าหน้าที่มีไหนเนี่ยทำไมไม่เอาออกไปวะโอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงไม่ทันฮะโบนัสเกมฮะ โอ้โหไปรอดโอ้โหกดผิดอีกแล้วกดตัว F เพื่อเพื่อ โอ้โหเริ่มปวดนิ้วแล้วฮะแล้วก็วิ่งโอ้โห แม่งมาสี่คน สี่คนไอ้มาสี่คน โอ้โหเลดี้กาก้ามึงมาอีกแล้วเหรอมึงมาอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า ต้องวิ่งโอ้โหเลดี้กาก้าอย่าขวางอย่าขวาง อย่าขวาง อย่าขวาง ทำไม จะได้รางวัล oscar ต้องมีอุปสรรคขนาดนี้โอ้ย โอเครอดรอดอีกละโอ้โห กดกดกด โอเค อ้าวอะไร อ้าวอะไรเนี่ย แล้วหัวใจผมหายไปไหนเฮ้ย แม่งทำไมต้องมาขวางด้วยวะนี่ นี่เนี่ยพาปารัสซี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห เล่นงี้เลยเหรอ อือหือโอ้แล้วก้อนน้ำแข็งมาจากไหนอีกเนี่ยโอ้โห อย่าอย่ามึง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 อย่าลูเฟ่มึงอย่าลูเฟ่ โอ้ยได้ เขียนอะไรก็ได้เลย อืมอืมไม่ทันครับ โอเคได้สามร้อยกว่าแต้มโอเค วิ่งอะวิ่งวิ่ง โอ้โหสี่คนไอ้มาสี่คนโอ้โหมีดักหน้าด้วยโอ้โห ไหวไหมเนี่ยไหวไหมข้างหลังโดนเต็มเต็มหายสองหายสาม อีกคนอีกคนเรียบร้อยกูวิ่งละกูวิ่งกูวิ่ง <coughs> วิ่งทำไมไม่เคยทันวะโอ้โห โอ้ย ต่อไปหาไข่เนี่ยนี่เหรอ ช่างเถอะไม่รู้อะ ใครไม่รู้ โอเควิ่งขอวิ่งต่อแล้วกันขอวิ่งต่อโดดโอเลดี้กาก้ามาอีกแล้วครับท่านโอ้โห จะมาทำไมบ่อยวะโอ้โหแล้วปาปาลัสซี่โอ้โห เดี๋ยวอีกรอบเดียววะ ต้องต้องเก็บสกอร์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 โอ้โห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  ตอนนี้ไม่รู้เป็นไรเป็นไรแล้วฮะโอ้โห อีกรอบสุดท้ายอะ ขอขอขอโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยฮะ เหนื่อยฮะโอ้โหปวดมือมากอะ ได้รางวัล Golden Globe ไปสิบสองฮะแล้วก็ Emmy อีกหกสิบแปดแล้วครับ เอ็ม ที วี Movie Award อีกสิบหกครับแล้วก็ BAFTA นะฮะอีกสิบห้าแล้วก็ SAG Award อีกแปดสิบสามส่วน oscar ไม่ได้ครับ <laughs> ทำไมมันยากอย่างนี้เนี่ย โอเคฮะ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนแล้วฮะโอ้ยพอดีปวดเริ่มปวดมือมากแล้วฮะเดี๋ยวขอไปพักมือก่อนนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าไปไลค์แฟนเพจ เล่นเกมปัญญาอ่อนฮิวกันนะครับเยอะๆด้วยล่ะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อนะครับส่วนวันนี้ขอขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ